สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแกะสั้นวันละเหรียญ และวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับเหรียญสุดท้ายของกล่องนี้ โอเค มาดูกันว่าเหรียญสุดท้ายของกล่องนี้จะเป็นเหรียญอะไร โดยปกติเนี่ย ผมต้องได้ เหรียญเงินหนึ่งเหรียญต่อหนึ่งกล่องนะ แต่ว่ารู้สึกกล่องนี้เนี่ยแทบจะ <sighs> แกะมาถึงเหรียญสุดท้ายแล้วนะ เราอาจจะเกลือก็กล่องนี้กล่องแรกนี่แหละ มาลุ้นกันเลย สรุปว่าเกลือนะจ๊ะ เกลือจริงๆด้วย ปกติต้องได้เหรียญเงินหนึ่งเหรียญนะ แต่กล่องนี้ไม่ได้ครับผม เหรียญอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ชึบ อ่า แอปซาลอม เซ็งนะ ผม ผม ผมรู้สึกเซ็งมากเลย <laughs> โดยปกติต้องได้เหรียญเงินหนึ่งกล่องต่อหนึ่งเหรียญน่ะ ทำไมกล่อง กล่องนี้ไม่ได้อ่ะ โอ้ ขอหลบไปร้องไห้แป๊บ โอเค ผมจะแจ้งด้วยว่าหลังจากนี้เนี่ย ช่วงแกะสั้นวันละเหรียญจะ พักไปพักหนึ่ง หรืออาจจะไม่มีแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเหรียญสุดท้ายที่ได้มันไม่ใช่เหรียญเงินไง โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ